สวัสดีค่ะ วันนี้มีความลับจะบอกนะคะ ใครที่ได้ไปรับเสด็จเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ เวลาพระองค์เสด็จเราจะได้อะไร แต่ก่อนที่จะพูดว่าได้อะไร ได้คำแนะนำมาจากใคร คุณแม่ชีทศพรค่ะ ท่านบอกว่าถ้าหากเราอยู่บนแผ่นดินนี้ เรามีความรู้สึกว่าเราทุกข์ เราไม่ประสบความสำเร็จ ท่านบอกว่าให้ไปรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้ามีโอกาสท่านเสด็จที่ไหนให้ไปกราบท่าน ขั้นต้นก็คือกราบขอขมาก่อนว่าหากข้าพเจ้าเคยเกิดในแผ่นดินไทย จะกี่ภพกี่ชาติ และหากเป็นผู้ที่เคยทำให้ประเทศไทยเดือดร้อน ให้แผ่นดินนี้เดือดร้อน จะด้วยอะไรก็ตาม วันนี้ข้าพเจ้ามากราบขอขมากรรมต่อพระเจ้าแผ่นดินนะคะ เวลาไปรับเสด็จให้พูดคำนี้ว่า หากข้าพเจ้าเคยทำความเดือดร้อนให้แผ่นดินเกิดแผ่นดินไทยเนี่ย ข้าพเจ้ามากราบเลยนะคะ กราบที่พื้น แล้วก็มาขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ที่ทำความเดือดร้อนให้ประเทศนี้ ได้โปรดอภัยให้ลูกนะ ประมาณนี้ และกราบอีกครั้งหนึ่ง คือตอนที่ท่านเสด็จไปเนี่ยอธิษฐานจิตนะ เสด็จมา แล้วพอตอนท่านเสด็จกลับ ก็คือกราบอีกครั้งหนึ่งว่า ข้าพเจ้ามาเฝ้ารับเสด็จพระองค์ มากราบพระองค์ วันนี้ได้มากราบพระองค์แล้ว ข้าพเจ้ามาเกิดใหม่บนแผ่นดินนี้แล้ว บนแผ่นดินของพระองค์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้เกิดใหม่ในแผ่นดินของพระองค์ แล้วขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้สำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จ ข้าพเจ้ามาเกิดใหม่แล้วทำอะไรก็สำเร็จ แม่ชีจะบอกคำนี้นะคะ ให้อธิษฐานตอนท่านเสด็จกลับเนี่ย เหมือนเราได้เกิดใหม่แล้วเรามากราบท่าน หรือจะอธิษฐานทีเดียวไปเลยก็ได้ตอนกราบครั้งแรกว่า มาขอขมากรรม ขออโหสิกรรม หากทำให้ประเทศไทยนี้นะคะ เดือดร้อนไว้ในอดีตชาติ แล้วเมื่อเกิดใหม่แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้แม่ชีทศพรแนะนำมา ก็เลยเอามาไว้ที่คลิปนี้ ใครที่เข้ามาฟังก็อธิษฐานได้นะคะ อันนี้ยกความดีให้คุณแม่ชีทศพรนะ แล้วเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวน่ะ ตอนนี้ท่านสำเร็จแล้ว ท่านบรรลุแล้ว ท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นพระโสดาบันเรียบร้อย ถ้าเราทำบุญกับท่าน อธิษฐานจิตร่วมกับท่าน เราจะได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วชีวิตเราจะดีขึ้น เราปรารถนาจะมีทรัพย์เราก็จะได้เราปรารถนาจะทำบุญเราก็จะได้ เราปรารถนาให้คนเมตตาเรารักเราเราก็จะได้สิ่งนั้น สุขภาพก็จะแข็งแรงถ้าเราอธิษฐานสิ่งใดนะคะเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรามีพร้อมแล้ว เราอธิษฐานเราก็จะมีพร้อมเหมือนท่านทั้งสุขภาพทั้งความรักทั้งความเจริญรุ่งเรืองทั้งบุญทานศีลภาวนาเราจะได้สิ่งนั้นนะคะ ก็ บอกมาฝากมาตรงนี้นะคะอ้อแล้ววันนั้นอีกนิดนึงที่ทำไมถึงทำคลิปว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราบรรลุอรหันต์เรียบร้อยแล้วทำไมถึงทำในวันเสาร์ตอนบ่าย อันเนี้ยไม่ได้รู้ได้ด้วยตนเองแต่น่าจะเป็นพระพรหมพ่อปู่ฤาษีท่านมา สั่งให้ทำมาบอกตรงนี้ว่าต้องทำเวลานี้เพราะว่าได้ทำ ตอนเย็นวันศุกร์ที่กลับมาจากรับเสด็จก็มืดแล้วแล้วก็ต้องมาสวดมนต์แล้วพยายามที่จะทำก็ง่วงหัวทิ่มตลอดเลยไม่สามารถที่จะปล่อยคลิปนี้ออกไปได้แล้วพยายามตัดต่อหลายครั้งมากก็ไม่ผ่าน ก็คงจะเป็นข้างบนกำหนดแล้วว่าจะต้องเป็นบ่ายวันเสาร์ทีนี้บ่ายวันเสาร์เนี่ยปีนี้น่ะ เขาบอกว่า เป็นวันที่ เขาไม่ค่อยทำอะไรกัน แต่ปู่ก็บอกว่า ตอนเช้าเราก็ไม่ต้องทำเพราะว่ามันเป็นกำลังที่เข้มแข็งของกำลังในสิ่งที่เขางดเว้น ก็ปู่ก็เลยให้เป็นช่วงบ่ายเพราะช่วงบ่ายสิ่งที่งดเว้นเนี่ยกำลังเขาอ่อนแล้วเป็นช่วงบ่าย2 โมงไปแล้วนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แล้ว วันเสาร์มีดีตรงไหนวันเสาร์หมายถึงเสาความเข้มแข็ง บ้านหลังใดที่ไม่มีเสา ไม่เป็นบ้าน เพราะฉะนั้นปู่เลยให้ทำวันเสาร์เพราะเสาคือเสาหลักของบ้าน เพราะฉะนั้นพระเจ้าอยู่หัว ที่ท่านสำเร็จอรหันต์เมื่อเราประกาศขอให้ประกาศในวันเสาร์ ประกาศตอนบ่ายไปแล้วก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะคะถ้าประกาศช่วงเช้าคงไม่เหมาะ ก็เลยให้เป็นช่วงบ่ายเพราะฉะนั้นประกาศ ว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราพระเจ้าอยู่หัวของเรา เป็นผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วให้ประกาศในวันเสาร์เพราะฉะนั้นศาสนา ประกาศในวันเสาร์ก็เข้มแข็งและแข็งแรงนะคะ ก็คือเป็นช่วงบ่าย แล้วสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีสุทิดาท่านเกิดวันเสาร์ ท่านจึงเอา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุทิดา ขึ้นมาครองราชบัลลังก์คู่กับพระองค์เพื่อที่จะให้สถาบันนั้น เข้มแข็งแข็งแรงเหมือนเสาบ้านเสาเมืองเอาขึ้นมาช่วยเป็นเสาใช่ไหมคะเพราะ ราชบัลลังก์เนี่ยถ้าได้เสามา ราชบัลลังก์เข้มแข็งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจึงได้เชิญ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสุทิดา ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นเสาของ ราชวงศ์ราชวังราชสำนัก นะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์เลยเข้มแข็งเพราะมีเสา นะคะแล้ว บ้านก็แข็งแรงด้วยเสา นะคะ ปีนี้ ถ้าวันเสาร์เขางด เราใช้ตอนบ่ายได้นะคะนี่คือแก้ไขแล้วจากพระพรหมจากพ่อปู่พระพรหมเบื้องบนสั่งแบบนี้ก็เลย ยกมาให้ฟังว่าทำไมวันนั้นปล่อยคลิปในบ่ายวันเสาร์ นี่คือเบื้องบนสั่งทั้งหมดนะคะหนูไม่สามารถบังคับบัญชา บางอย่างได้ แต่ว่าข้างบนเขาจะกำหนดมาแล้ว เพราะฉะนั้น ประเทศไทยก็จะมีศาสนาที่เข้มแข็งมีพระราชาที่เข้มแข็ง มี ครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วก็ ลูกศิษย์ก็จะต้องดีด้วยนะคะเพราะว่ามีครูบาอาจารย์ที่ดีแล้ว อะไรก็จะสำเร็จนะคะขอให้ มีความพยายามอธิษฐานช่วยสำเร็จแน่นอน ก็เอาเท่านี้วันนี้โชคดี มีความสุขคิดได้คิดไวได้กำไรชีวิตคิดในทางที่ถูกนะคะ แล้วก็สำเร็จร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งสมปรารถนาสวัสดีค่ะ